สวัสดีค่ะทุกๆคน ได้เวลามาสนุกด้วยกันในรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แม่ฟอนมาแล้วค่ะเด็กๆ ใครได้ยินเสียงแม่ฟอนแล้วตอนนี้นะคะ ได้เวลาที่เราจะลุกขึ้นมาขยับร่างกายไปพร้อมๆกัน ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะเต้นตามไม่ทันหรือเต้นไม่เก่ง เรามาขยับร่างกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะ แม่ฟอนมากับ
ไนซ์ครับ อลิสค่ะ หนูดีค่ะ ลาวค่ะ สโนค่ะ
เรามีเรามีความคล่องตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีเรามีความว่องไว หนึ่งและสองและสามและสี่ เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา
ชกค่ะเด็กๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ นี่แหละตัวของเรา ไม่คิดไม่คิดที่จะยอมแพ้ ห้า หก เจ็ด แปด ขอแค่ขอขอแค่เริ่มต้นใหม่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา
ศอกนะคะ
ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด นี่แหละตัวของเรา เดินหน้าเดินหน้าอย่างกล้าหาญเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยิ้มรับยิ้มรับให้กับทุกอย่าง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา
กระโดดตบนะคะ
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา
อีกหนึ่งรอบค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา
เวลาที่แม่ฟอนได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆกับเด็กๆทุกๆคนแบบนี้นะคะแม่ฟอนรู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เด็กๆทางบ้านค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเก่งเลขบางคนอาจจะเก่งดนตรีบางคนร้องเพลงเพราะบางคนเต้นเก่งมีความสามารถพิเศษหลากหลายเลยเพราะฉะนั้นแม่ฟ้อนอยากให้เด็กๆทุกๆคนมีความมั่นใจในตัวเองค่ะเราไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครมั่นใจในตัวของเราเพราะเราพิเศษไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ ต่อไปในรายการคิดสนุกนะคะแม่ฟ้อนเตรียมเกมสนุกๆที่มีชื่อว่าเกมเปลี่ยนปลอกหมอนมาเล่นกับเด็กๆแล้วค่ะไหนใครเคยเปลี่ยนปลอกหมอนบ้าง มาสนุกกับเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะขอไปแปลงร่างก่อนนะ เด็กๆทุกๆคนคะพร้อมที่จะสนุกกับเกมของคิดสนุกหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ลุย เกมเปลี่ยนปลอกหมอนเด็กๆจะต้องเปลี่ยนปลอกหมอนตามโจทย์โดยมีปลอกหมอนจำนวนสามใบที่มีขนาดแตกต่างกันดูให้ดีๆนะคะเด็กๆจะต้องวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อไปหาปลอกหมอนตามโจทย์มาเปลี่ยนให้ถูกต้อง ทีมสีแดงอัญญาพอตเตอร์ทีมสีน้ำเงินมีนากีตาร์สู้ๆนะคะเด็กๆเด็กๆทุกๆคนคะได้เวลามาเล่นเกมเปลี่ยนปลอกหมอนไปพร้อมๆกันแล้วค่ะสาม สอง หนึ่งลุย โอ้โห กระโดดกันตัวปลิวเลยนะคะโจทย์ของเราเลือกขนาดให้ถูกต้องนะมั่นใจไหมไหนขอดูซิ ใช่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 ใส่ในตะกร้าเลย อ่า แล้ว เตรียมออกไปหยิบมาให้ครบนะ
ดูขนาดด้วย
กางขนาดให้ดีนะสีน้ำเงินเอาให้ชัวร์นะ ไหนกางให้ดูหน่อยค่ะกางให้ดูหน่อยอีกคนนึงวิ่งวิ่งไปหยิบอีกอันนึงเลย สีชมพูครบไหมอ่าหยิบตะกร้ามาเปลี่ยนปลอกหมอนกันเลยค่ะ เอาแล้วค่ะเอาแล้ว นี่นะอันนี้ใส่ในตะกร้าก่อนอ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ดึงโอ้โห เทคนิคของทีมสีแดงนะคะช่วยกันดึงช่วยกันถอดและเก็บใส่ตะกร้าอย่างเรียบร้อยด้วยค่ะ สีน้ำเงินก็ช่วยกันดึงเหมือนกันอ่ะถอดให้ครบเลยถอดให้ครบ อ่าแต่ทีมสีแดงนะคะเลือกที่จะถอดปลอกหมอนก่อนแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปทีมสีน้ำเงินเลือกที่จะถอดปลอกหมอนสีขาวให้ครบทั้งสามใบค่ะ และทีมสีน้ำเงินก็เริ่มเปลี่ยนปลอกหมอนสีแล้วค่ะ เริ่มจากใบใหญ่สุดเลย โอ้โห ใบใหญ่สุดตามโจทย์นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูลายจุดสีขาวค่ะ สู้ๆนะทีมสีน้ำเงิน สู้ๆนะทีมสีแดง จับให้ตรงมุมนะ จัดระเบียบให้เรียบร้อยด้วย
เฮ้ยด้านหนึ่งด้านหนึ่งได้แล้ว
เวลาเห็นเด็กๆเปลี่ยนปลอกหมอนแล้วแม่ฟ้อนอยากจะช่วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแม่ฟ้อนอะรู้วิธีเปลี่ยน แม่ฟ้อนเปลี่ยนมาบ่อยมากๆแล้ว เด็กๆทางบ้านล่ะคะ เปลี่ยนปลอกหมอนกันบ่อยไหม ฮุบฮุบฮุบเอาให้ได้ ลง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  จัดระเบียบให้ดีด้วยนะ และและและ และและและยังไง อ่ะเอามือสอดไปข้างใต้ช่วย ช่วยเปลี่ยนปลอกหมอน
เป็นครั้งแรกของผมนะคะที่ได้เปลี่ยนปลอกหมอน เดี๋ยวผมกลับไปช่วยแม่เปลี่ยนปลอกหมอนแล้วครับ
อันนี้ยังไงไหวไหม สู้ๆนะคะทีมสีน้ำเงิน อ่ะยกมาวางบนนี้ยกมาวางบนนี้ปึ๊บชึบอืม ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตรงนี้มันต้องเข้ามาแบบนี้ ทำให้มันเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้ยังไง อ่าอีกนิดนึงอย่าให้ซิปกินผ้านะ แล้วก็ค่อยๆรูด โอ้โหตอนนี้หมอนไม่ค่อยเป็นหมอนเลยนะ
สะบัดสะบัด
จะยังไงดี ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมน่าจะยังนะคะต้องจัดระเบียบกันอีก เราต้องถอดปลอกหมอนนี้ก่อนนะคะ
แป๊บนึงหยุดก่อน
ค่อยๆนะคะสู้ๆนะคะทั้งสองทีม เริ่มเข้ารูปเข้าล่างขึ้นแล้วเริ่มเข้ารูปเข้าล่างขึ้นแล้ว เด็กๆทำได้ค่ะ ตบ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  ดีขึ้นแล้วดีขึ้นหน่อยละเหลือมุมนิดนึง
แป๊บนึง
อ่าคราวนี้ขออีกนิดนึงตรงนี้ แล้วจับให้มันมาพอดีกับมือ
อันนี้พอได้แล้ว
แล้วก็ จับ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วเนาะผ่านไหมให้ผ่านดีไหมเนี่ย อ่ะโอเค ตอนนี้ทีมสีแดงผ่านแล้วหนึ่งใบนะคะขอดูทีมสีน้ำเงินหน่อย ทีมสีน้ำเงินว่ายังไง ผ่านไหมนะ ฮึบ ช่วยนิดนึง ถือว่า โอเคค่ะ
เกมนี้ง่ายครับ เพราะผมเปลี่ยนปลอกหมอนเองกับแม่ครับ หมอนที่บ้านผม พอดีกับหมอนที่นี่เลยครับ
วันนี้ทั้งสองทีมเริ่มใบที่สองแล้วนะคะ
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
โอ้โหแบบนี้ไม่ผ่านนะคะแบบนี้ไม่ผ่านเลยนะคะต้องจัดระเบียบให้ดีนะคะเราสามารถถอดปลอกหมอนอันนี้รอเพื่อนจัดระเบียบได้นะคะ
ได้แล้ว
เอาเริ่มใหม่เลยเหรอ
ยังมันยังมี
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
หนูไม่ค่อยได้เปลี่ยนปลอกหมอนเลยค่ะ มีแต่คุณพ่อเปลี่ยนอยู่คนเดียว หนูไม่ค่อยอยากช่วยคุณพ่อเลยค่ะ เพราะมันยาก หนูเข้าใจคุณพ่อเลยค่ะ ทำไมมันเปลี่ยนปลอกหมอนยากขนาดนี้
อ่าดีขึ้นดีขึ้นฮึบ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  ตอนนี้สมาชิกคิดสนุกอัญญานะคะกำลังเปลี่ยนปลอกหมอนลายจุดส่วนสมาชิกคิดสนุกพอตเตอร์กำลังถอดปลอกหมอนอันใหญ่ออกนะคะ เป็นการจัดการแบ่งหน้าที่กันได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆทุกๆคน เยี่ยมมากๆอันนี้ยังไง
ใส่ด้านหนึ่ง
อ่ะพอได้แล้วไปช่วยเพื่อนเลยค่ะ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ช่วยเพื่อนใบนี้เลย โอ้อันนี้เยี่ยมมาก ตอนนี้นะคะทีมสีแดงเปลี่ยนปลอกหมอนใบสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นใบใหญ่ที่สุดส่วนทีมสีน้ำเงินเปลี่ยนปลอกหมอนเหมือนกันใบสุดท้ายเหมือนกันแต่เป็นใบเล็กที่สุดค่ะดูสิว่าทีมไหนจะเปลี่ยนปลอกหมอนได้เสร็จก่อนกัน และยังยังยังตรงนี้ยังนี้ยังไม่ได้ เขย่าเขย่าสะบัดสะบัดหน่อย และไหนขอตรวจ ขอตรวจสิ จับมือกันไปนี่เลย และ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 
เกมนี้ไม่ได้ยากมากค่ะ เพราะว่าหนูช่วยคุณแม่เปลี่ยนปลอกหมอนตลอดเวลาอยู่ที่บ้านค่ะ
ทีมสีน้ำเงินเปลี่ยนปลอกหมอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาให้กำลังใจทีมสีแดงกันดีกว่าค่ะ สู้ๆนะคะเราทำได้ ไปช่วยเพื่อนไหม ช่วยได้นะไปช่วยกันได้นะนี่ เราช่วยกันได้นะคะเด็กๆทุกๆคนเด็กๆก็แท็กทีมกันเลยนะคะทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินร่วมมือกันช่วยกันทำให้สำเร็จค่ะ อ่ะเพื่อนไปต่อได้แล้วขอบคุณทีมสีน้ำเงินค่ะ อ่ะเพื่อนไปจัดระเบียบกันต่อแล้ว สู้ๆนะเราทำได้ แล้วก็ไปกดกริ่งกันเลยทีมสีแดง ปรบมือดังๆให้ตัวเองทั้งสองทีมเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านก็อย่าลืมฝึกเปลี่ยนปลอกหมอนกันด้วยนะคะแล้วถ้าใครเปลี่ยนปลอกหมอนเก่งๆอย่าลืมมาเล่นเกมนี้เปลี่ยนปลอกหมอนกับแม่ฟ้อนนะคะ
สมาชิกคิดสนุกคนเก่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนับตังค่ะ จะมาช่วยคุณแม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยไหมคะ จะเริ่มเปลี่ยนผ้าปูที่นอนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เล่นเกมสนุกๆไปแล้วนะคะต่อไปได้เวลาที่พวกเราจะไปคิดสนุกกันต่อกับช่วง คิดสนุกสุขภาพดี
คิดสนุกสุขภาพดีกับครูพิมพ์ เด็กๆทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการออกกำลังกายนั้นทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เอ๊ะแต่จะมีวิธีการไหนไหมนะที่ทำให้สมองของเราแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยแข็งแรงไปเหมือนๆกับร่างกายของเราด้วย เวลาที่ร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมายเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าสมองของเราแข็งแรงไปด้วยก็จะทำให้การเรียนรู้และการมีสมาธิของเราดีขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะวันนี้ครูพิมพ์มีเทคนิคดีๆมาฝากเด็กๆเพื่อให้ออกกำลังกายสมองกันค่ะจะมีเทคนิคอะไรบ้างนั้นมาฟังกันเลยนะคะสำหรับเทคนิคแรกนะคะเราเรียกว่าเทคนิคการฝึกการหายใจนั่นเองค่ะเวลาที่เด็กๆหายใจนะคะครูพิมพ์อยากให้เด็กๆลองทำกิจกรรมนี้เข้าไปด้วยค่ะนั่นคือการสังเกตว่าเวลาที่เราหายใจเข้านั้นลมหายใจเข้าไปอยู่ในส่วนในของร่างกายแล้วบ้าง แล้วก็เวลาที่เราหายใจออกมานะคะลมจากลมหายใจเนี่ยไปได้ไกลถึงแค่ไหนกันวิธีการนี้น่าสนุกเลยใช่ไหมล่ะคะ วิธีที่สองนะคะที่ครูพิมพ์อยากให้เด็กๆลองทำก็คือการออกกำลังกายสมองในขณะที่เรากำลังกินนั่นเองค่ะจะทำยังไงมาฟังกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังกินข้าวอยู่นะคะครูพิมพ์อยากให้เด็กๆลองสังเกตค่ะว่าเอ๊ะสิ่งที่เรากำลังเคี้ยวอยู่นั้นมันเป็นอะไรนะมีผิวสัมผัสเป็นยังไงอืมนี่คือไก่นี่นาอืม นี่คือผิวสัมผัสของผักแบบนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับวิธีสุดท้ายที่ครูพิมพ์นำมาฝากนะคะนั่นคือการออกกำลังกายสมองผ่านการเดินนั่นเองค่ะทำยังไงมาฟังกันเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายสมองผ่านการเดินนะคะครูพิมพ์เชื่อว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยเพราะว่าเป็นเหมือนการเล่นเกมเลยค่ะครูพิมพ์อยากให้เด็กๆลองสมมุติตัวเองนะคะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆเช่น เดินช้าๆแบบเต่า กระโดดดึงๆแบบกระต่าย หรือว่าจะลองตั้งกฎกติกาให้ตัวเองก็ได้ค่ะ เช่น ตลอดวันนี้เราจะไม่เดินเหยียบเส้นที่อยู่บนพื้นเลย แบบนี้เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ครูพิมพ์นำมาฝากในวันนี้ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ และเชื่อว่าเด็กๆต้องเอาไปใช้ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมองที่ปลอดโปร่งมีสมาธิดีขึ้น แล้วก็ทำให้การเรียนรู้ของเด็กๆนั้นดีตลอดทั้งวันเลยค่ะ เด็กๆลองเอาไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงมาบอกครูพิมพ์ด้วยนะ
ขอบคุณครูพิมพ์มากๆเลยค่ะสำหรับเทคนิคการออกกำลังกายสมองค่ะ เดี๋ยวพวกเรามาบริหารสมองกันต่อกับช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญานะคะ วันนี้แม่ฟ้อนเตรียมเกมสนุกๆที่มีชื่อว่าเกมถอดรหัสสีมาให้เด็กๆได้บริหารสมองกันต่อด้วยค่ะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ แม่ฟ้อนจะมีรหัสสีที่เป็นโจทย์และเด็กๆก็จะต้องดูภาพในข้อสีฟ้า สีแดง สีเหลืองให้ได้ว่าภาพไหนกันนะ ที่ตรงกับรหัสสีที่แม่ฟ้อนให้ไว้เป็นโจทย์ ไม่ยากจนเกินไปอย่างแน่นอนค่ะ สมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมในวันนี้ก็คือ ยี่ถง แวนด้า เมเปิล เอรี่ เอมี่ เด็กๆทั้งบ้านมาเล่นเกมไปด้วยกันเลยนะคะ
สีฟ้า
และสีฟ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
มันไม่มี สีเหลืองเหรอ
มันมีสีแดง ใช่สีเหลือง
สีฟ้าก็ สีเหลืองค่ะ
และสีเหลืองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
สีฟ้า เขียวอ่อนแล้วก็สีฟ้า เขียวฟ้าแล้วก็สีเหลืองต่อไป สี สีแดง
และสีแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆถอดรหัสสีกันได้ไหมคะ เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนรหัสสีเป็นภาพเนี่ย สมองของเราจะต้องประมวลผล แปลความหมาย แล้วก็เลือกภาพที่ใช้สีตามรหัสสีให้ได้นั่นเอง เป็นการบริหารสมองที่ดีมากๆเลย อย่าลืมมาเล่นเกมนี้บ่อยๆในรายการคิดสนุกนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆทุกๆคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแม่ฟ้อนและสมาชิกคิดสนุกจะกลับมาสนุกด้วยกันกับเด็กๆใหม่ที่นี่ ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุก ช่องดิจิตอลหมายเลขสี่นะคะเด็กๆ กลับมาสนุกกับทุกความคิดด้วยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก